สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ครับเดี๋ยว ผมนะเพื่อนตอนนี้ผมอยู่ที่ ปอสามต้นนะครับเพื่อนทุกคนครับตอนนี้คือปอสามต้นเนี่ยอยู่ในหุบเขานะครับเพื่อนทุกคนนะสุดชายแดนนะครับเพื่อนทุกคนนี่ครับทางมาครับเพื่อนทุกคนนะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกคนไปเก็บดอกดินครับเพื่อนทุกคนใครยังไม่เคยเจอดอกดินนะว่ามันเป็นยังไงเพื่อนทุกคนอยู่ในธรรมชาติสุดๆครับเพื่อนทุกคนครับ ต้องขึ้นมาที่ป่าและภูเขาไกลมากครับเพื่อนทุกคนเดี๋ยวไปดูนะว่าดอกดินเนี่ย เราจะเก็บจะเป็นยังไงเพื่อนทุกคนนะว่าความลำบากในการหาเนี่ยมันจะต้องไปยังไงครับเพื่อนทุกคนนี่ครับ ครับทุกคนนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะครับนี่ครับไป
1 hour later.
เอามาเลย โดนท่อเหรอ แล้วไปทำไงนะ นี่ครับทุกคนครับ เก็บดอกดินครับทุกคน ดอกดินก็แถมท่อน้ำก่อนเลยครับ ทีนี้ เรามา
มีปัญหาแล้วทีนี้
หนักครับทุกคนตอนนี้เราบอกใครไม่ได้ทุกคนครับอย่าบอกใครทุกคนครับ
Oh my god
คือ ตอนนี้เราต้องรีบกลับครับทุกคนครับเพราะว่าเรา ท่อแตกหนักครับทุกคนครับนี่ครับทั้งหมู่บ้าน
ไม่กลับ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 
ครับผม
เราต้องสู้ต่อ
ต้องสู้ต่อครับปกติน้ำนี้จะไม่ได้ครับเพราะผู้ผมสองคนมาปุ๊บได้น้ำนะครับธรรมชาตินี่ได้น้ำเลยครับทุกคน
ได้น้ำเลยน้ำม่วงเลย น้ำม่วงเลยสบายเลย
ปกติชาวบ้านเขาอยู่กันมาไม่เป็นไรครับผม เรามาก็เดี๋ยวไปดูดอกดินนะว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนไป เดี๋ยวไปดูกันครับทุกคน
1 hour later.
โอ้ ได้มาเต็มนะครับใกล้ๆเต็มกระสอบแล้วนี่ โอเคใส่ เดี๋ยวทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาพอสมควรแล้วครับทุกคนนี่ครับดอกดินนี่เองครับวันนี้คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับทุกคนก็คือมาจะมาหาดอกดินครับ
เนี่ย
เผื่อเพื่อนๆทุกคนนะที่อยู่ในแบบกรุงเทพหรือว่าอยู่ในเมืองอาจจะยังไม่เคยรู้จักดอกดินครับทุกคน
อันนี้กินได้นะครับ
นี่คืออะไรต้นคืออะไรพี่
ต้น บุกสามงามครับ
อ๋อบุกนี่กินได้
กินได้เหมือนกับดอกเดมงาม
เนี่ยเหรอโอ้โหนี่ครับบุกครับทุกคนครับเบิร์ดนะครับหมอนี่คือเบิร์ดเลยครับนี่ครับ นะเพื่อนๆทุกคนอาจจะยังไม่เคยเจอนะครับทุกคนนี่ครับมีทั้งบุกทั้งดอกดินนะครับทุกคนนี่ครับเดี๋ยวผมก็ใส่ไว้ นะอุดมสมบูรณ์ครับ ในป่าธรรมชาติของเรา
ยังกูคานตายที่มึงใช้ข้างใน
อ้าวกินไม่ได้เหรอ
กินได้
เดี๋ยวแยกไว้ก่อนนะ
ไม่ต้องเอาแล้ว
ไม่ต้องเอามันคันใช่ไหม
มันคัน เพราะมันต้องต้มก่อนเว้ย
อ๋อเนี่ยมันคันนะทุกคนนะ
ใช้
นี่
นะครับโอเค
นี่อ๋อนี่คือยังมีที่ยังพอเห็นดอกมันอยู่นี่
ซากมันอยู่ซากมันอยู่
ซากมันนะครับทุกคนเนาะ ก็คือกินตรงนี้นะครับทุกคนนี่ครับ
มันจะออกอย่างนั้น
นี่เนาะ นี่ โอ้โหนี่เลยครับเอาไปแกงกินนะทุกคน แซ่บอีหลี เนาะ
แซ่บหลายๆเด้อ
นี่ครับ ที่ข้างหลังมันเปื้อนนี่ก็คือโดนดินจากรถนะครับทุกคน เนี่ยดูนะใครเคยเห็นบ้างครับทุกคนนี่ครับ
มันดูลึกนะมันลึกนะ
อืมนี่
ไม่ได้ขุดง่ายๆดินก็แข็งด้วย
ใช่
เขาจ้างผมมาขุด5 บาทครับ
นี่เราได้ค่าแรงกันมาครับพวกนี้ จ้าง5 บาทเฉพาะทำน้ำเสียก็หลายหมื่นแล้วทุกคน ฮะ
5 บาทครับ ใบมันไม่ต้องครับเดี๋ยวมันจะออกเองครับ
อ๋อโห
นี่อ้าว
เอาใส่เลย
มันต้องเอาแต่ต้นมันเดี๋ยวปีหน้ามันจะออกดอกให้เอง
อ๋อเอาต้นมัน
ใช่ ต้นมันตายดอกมันขึ้น
อ๋อคือว่าเอาต้นมันครับทุกคนครับแล้วมันก็จะออกดอกให้เราเก็บได้ต่อใช่ไหมจะได้กินกันต่อได้ครับทุกคนนี่ครับมันเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆนะครับทุกคนนะอย่างเราเนี่ยอยู่ในเมืองเราจะไม่เคยเห็นครับทุกคนครับนี่ครับ
ใช่
ธรรมชาติสุดๆเลยครับเพื่อนๆทุกคนนี่ดูดิ กลิ่นหอมมากเลยพี่เนาะโห
หอมหอมหอม อร่อยมากเลยนะตอนมาเนี่ยโอ้โห
โอ้โห อร่อยด้วยใช่ไหมหอมมากเลย
อร่อย หวาน
นะ
เวลาแกงอะมันหวาน
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ดอกดินนะคน อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ทุกคนเนี่ย
<laughs> ตอนอะไร
นี่ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่ดอกดินนี่ครับ
นะครับ
นี่ครับโอ้โหได้มาแล้วครับนี่
นะครับไว้ไปปลูกที่ในเมืองนะ
นะแล้วก็เพราะว่าดอกดินเนี่ยครับทุกคนคือต้องเข้ามาที่เนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นในตามเมืองตามอะไรนะครับทุกคนนะครับ เราจะต้องเข้ามาในป่าจริงๆพี่เนาะที่อุดมสมบูรณ์จริงๆนะครับทุกคนนะคือว่ามันจะไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรครับเพื่อนทุกคนดูนะครับนี่ครับดอกดินครับทุกคนโหไปเดี๋ยวไปดูนะว่าวันนี้จะได้กี่กระสอบนะพี่เนาะ
ใช่ครับ อ๋อโอเค
แต่แน่ๆคือว่าตอนนี้ปัญหาคือว่าน้ำนี่ครับทุกคนครับ ไหลหนักมากครับตอนนี้เราต้องรีบพ้นน้ำครับทุกคนครับเดี๋ยวผู้ใหญ่ขึ้นมานี่คือว่าเราสองคน เรียบร้อยครับทุกคนครับนะ
น้ำนี่คือว่า